เด้ ให้พัง
ตอบไม่ไป
อะไรยังไงเกิน
ว้ายใส่รองเท้าหุ้มข้อ
แค่รองเท้าก็ได้แล้วอ่ะเย้
ว้า ย
คุณ
ทำเป็นใส่แคทเทอร์พิลล่า ว้าย
ผิวขาวอยู่กล้วยอ่ะ
ลาน
เฮ้ย
ลาน
เดี๋ยว
ฉันมองไม่เห็น
ออก
สายตาสั้นขอดูใกล้ๆหน่อย
มันสายตาสั้นเฮ้ยอย่าเข้าไปใกล้มาก
นี่ เหยียบที่หน้าเลย ไม่เหยียบที่หน้าผาก
เดี๋ยว
ผ้าไม่ใช่
เนี่ยเดี๋ยวมาแล้วนี่มานี่และนี่คือแก้งต้องใส่ของเราในวันนี้
ฮัลโหล
โอ๊ย
ถ้าเธอไม่ใช่เหยียบตรงนี้
เดี๋ยวก่อน
หล่อนแอปบ่อยๆอย่างนี้ตุ๊ดทุกตัวตุ๊ดทุกตัว
เดี๋ยว นี่เหมือนเจอกันในซาวน่าเลย
ฉันเจอเธอที่ซาวน่าญี่ปุ่นฉันจำหน้าเธอได้
อ๋อไม่เคยไป เราไม่เคยไปนี่
ฉันไปกับเพื่อนฉัน
กติกา มีเวลาในการถามเก้งต้องสงสัย 3 นาทีก่อนม่านจะปิด โดยจะต้องมีการเซ็นเซอร์คำถาม ถ้าตรงเกินไป ไฟเตือนจะขึ้นสีแดง และถ้าคำถามสามารถถามได้ ไฟเตือนจะขึ้นสีฟ้า เก้งต้องสงสัยมีสิทธิ์แอ๊บ นั่นก็คือไม่ต้องตอบหนึ่งคำถามถ้วนค่ะ และถ้าเก้งต้องสงสัยรอดพ้นจากการสแกน จะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท และถ้าแขกรับเชิญทายถูก ก็ได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท เช่นกันค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมมาก
พร้อมถามเลยครับ
ถามก่อนเธอตอนที่เธอเรียนมหาวิทยาลัยเธอเป็นรีดใช่ไหมเธอเป็นเชียร์ลีดเดอร์
ไปได้
ไปได้ไปได้
ไม่ใช่ครับ
อะไรเราต้องรอไฟไม่เห็นสนุกเลยอะ เฮ้ยมันต้องถามตอบนี่
เดี๋ยว
จังหวะ
กติกา
จะต้องมีจังหวะฝึกจังหวะในรายการสแกนเกย์
คืออะไร คืออะไรอะ
จังหวะไป
เออ
ตอนปั๊บ
ไม่ใช่ครับ
เธอใส่กางเกงในชายรอสโซ่หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ว้ายเห็นไหมมันเป็นตุ๊ดเห็นไหมอ๋อถ้าผู้ชายต้องใส่กางเกงในรอสโซ่
ต้องใส่รอยซอก เธอใส่กางเกงในแอปเปิ้ลหรือเปล่า
พูด
ใช่ครับ
มีติด
เป็นสี่เหลี่ยมหลายสี
เดี๋ยวนะ
อะไร
อีนี่มีสิทธิ์อะไรถาม เดี๋ยว
ชอบถาม
คืออยากรู้เองอะอยากรู้เองแล้วไงอยากรู้เอง
ฉัน
อีอาร์ถามเร็วถามให้คุ้มเงินหน่อย
อ๋อ
ชอบโทรศัพท์รับสายหรือว่าโทรออก
อ่ะ
พูด
รับสายครับ
อีโต๊ดมันคือโต๊ดอะไม่ต้องถามแล้ว
ช่วยให้เกียรติแกล้งต้องใส่ของเราด้วยนะคะ
โดยไม่เรียกเธอว่ามันเหรอเออฉันขอโทษนะที่ฉันเรียกเธอว่ามัน
นี่คุณเป็นนักว่ายน้ำเหรอ
ครับ
ว้ายโกหก
เขาเป็นนักว่ายน้ำ
เขาเป็นนักน้ำจริงๆเราไป
อ๋อที่เขาตอบจ้าว่าเขารอไฟเหรอ อ๋อกว่าฉันจะเข้าใจกติกา
นอกจากว่ายน้ำแล้วเล่นฟุตบอลไหมครับ
พูด
เล่นครับ
ว้าย
เฮ้ย
นี่ฉันจะพูดตรงนี้นะการที่เธอว่ายน้ำเนี่ยเธอว่ายท่าอะไรบ้างพูดไฟฟ้า
ท่าอะไรท่าอะไรไว้ดู
มีตายกันเชียง
ว่าย stroke ดึง stroke เลย
ดึงศอกโชว์
ดึงสิ
ดึงสอก
เดิน
ว่ายแกว่ายไม่เป็น
โชว์ ดึงสอกโชว์ดึง
เดิน
แกน่ะ
ศอก
ไว้
ตอแหล
นี่ว่ายน้ำไม่ได้ให้
เอาดึงศอกไงดึงศอก
อี
เดี๋ยวก่อน
กูกับเดี๋ยว
เดี๋ยวเธอชื่ออะไรนะนิกใช่ไหม
เน็
นิก
ก
นิกอะ พี่ไม่ไหวแล้วนะ เราเคยเจอกันใช่ไหม
ไฟ
ไปมา
เคยครับ
เคยป่ะ
เราเคยเจอกันที่งานป้าตือใช่ไหมงานป้าไฟงานป้าตือ
ไม่ใช่งานมาเตอเราเคยเจอกันที่งานเชงใช่ไหมมาสมีเชง
งานของพี่เชงใช่ไหม
ไม่ได้ว่ะไม่ได้
ก็เพราะว่าถ้ามันได้ก็คือใช่ไง อินไฟมันสกัดไงมันเรียกว่ากลัวฉันลุกเฮ้ยเบื่อไฟว่ะ เฮ้ยตอนตัวไปไม่เห็นบอกมีไฟเลยอะเฮ้ยถ้ามีไฟฉันไม่มานะเว้ย
นี่กดไฟนี่ถามต่อ
ถามต่อ
อาร์ต
โอ๊ยเหนื่อยเว้ย
เมื่อกี้ที่ถามว่าชอบเตะบอลเนี่ยชอบถนัดเกมรุกหรือว่าสนุกกับเกมรับ
อ๋อ
ลุกครับ
ตอบ
รุก
ลุก
เฮ้ยอะไรนะ
ขนาดเกมรุกไง
ถามทำไมวะ
เอาก็เนี่ยรุกไง
โอเคเธอชอบกินผักมาฉันเหนื่อย เป็นคำถามเบาๆบ้าง
เธอชอบกินผักไหม
ไม่ชอบครับ
ว้ายเห็นไหมเธอไม่ชอบกินผักเพราะเธอชอบกินแต่ก้อนเนื้อใช่ไหม ใช่ไหมไฟ
เด็ก
ว้าย
เว้ยอะไรนะ
โหย
เน่หมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว
เน็กหล่อนไปรอฉันที่จอดรถเลยไปรอในรถตู้พี่เอกเลยอะไรวะเนี่ย
โว้ย เน่ทำไมไม่ใส่ชุดว่ายน้ำมาล่ะ นักว่ายน้ำก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำมา
หล่อนไปรอพี่เอกที่จอดรถเลยโอ้ยยิงนิก
เน่โอ้ย
มีกี่คนอะ
นี่เป็นเทปที่เหนื่อยมาก เป็นครั้งที่เหนื่อยมากเลยอะ
เธอบอกให้พี่เนสผู้จัดการของเธอโทรไป
อะไร
cancel งานต่อไปได้ไหม ฉันจะอยู่สแกนอีเนี่ยจนจบ
มา
ฉันคุ้นนะ
คุณยากมากเลยว่ะ
จริงเหรอ
มันต้องทำรับงานป้าตื่นแน่ๆเลย
ถ้านิกไม่ใช่นะ เอาน้ำมันเบรกไปรัดรถฉันเลย
มาวิเคราะห์กันหน่อยทำไมคุณถึงคิดว่าใช่ หรือไม่ใช่
แว็บแรกมันดูใช่อ่ะ
คำถามตรงไหนตรงหน้าหรืออะไร
ตรงบุคลิก
ใช่แอปอ่ะแอป
แอ ปคือคนเราเวลาแอปเนี่ยจะรู้ว่าแอปอย่างแบบยืนแอปแมนก็จะแบบตั้งใจแอปแมนคนเราถ้ามันเป็นผู้ชายมันจะเป็นอย่างนี้เลยไงแต่แอปคือมันจะเป็นอย่างนี้
ใช่ นั่งสินะ
นี่ที่กูแอบ บ้าง
มันจะแบบว่าครับเงี้ย
นั่งสินะ
คุณพิธีกรครับ
พิธีกร
เข้าใจป่ะมันจะแบบว่านิกครับเนี้ยนิกครับซึ่งตัวจริงอาจจะนิกก็ได้อย่างเงี้ยแต่ว่า
นี่ครับ
นี่ฮะ
นิกนิกครับเนี้ย
นี่ฮะนี่ครับ
นี่ครับ
ว่ายน้ำว่ายจริงเปล่าก็ไม่รู้
แต่ชอบสโตกว่ายน้ำเขามากเลยนะ
ไหนก็ทำยังไง
อีบ้า
คุณ
ฟรีสไตล์ด้วย
แต่เขาก็หล่อมากนะแล้วเขาจะเป็นเหรอแล้วเขา
อะไร
เอาเยอะแยะ
จะมาเปิดเผยในรายการของเราเหรอ
โอ๊ ย
ขอท่าวิ่งรอบได้ไหม
ไม่ได้
ขออีกหนึ่งรอบขออีกหนึ่งรอบเขาหล่อมากนะเอาจริง
กูได้ทีเดียวได้ทีเดียว เขาหล่อมากนะแล้วเขาจะมาเปิดเผยในรายการของเรา
เห็นไหมเนี่ยเด็กผู้ชายชัดๆ
เออ